อ่ะครับก็ กราบสวัสดีนะครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ GT Fishing Thailand สายตกแบบ โง่โง่ ก็ เช่นเคยครับผม ตกปลาหลังเลิกงานนะฮะก็ มาหาตกปลาแถวๆบ้านนะริมถนนวิภาวดีฮะ แต่ตรงนี้หมายตรงนี้ที่ผมมานั่งก็ยังไม่เคยมาตกนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะจะมาหาปลาหมอมายันนะฮะเพราะว่าแนวนี้มีปลาหมอมายันค่อนข้างเยอะนะ ก็เดี๋ยวจะมาเก็บตุนแช่แข็งไว้เป็นเสบียง เก็บไว้แล้วงั้นแหละ เดี๋ยวมีโอกาสได้ทอดก็เดี๋ยวทอดทีเดียวเลยนะ ก็โอเคเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันว่าวันนี้ผมจะได้แต้มได้ตัวมากน้อยแค่ไหนนะตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่าแล้วนะ เริ่มและนั่งตรงนี้น่าจะมืดไวด้วยฮะเพราะว่าข้างหลังนี่มัน ค่อนข้างที่จะปกคลุมไปด้วยต้นไม้พอสมควรนะ โอเคเดี๋ยวไปดูสภาพหมายกันครับ นี่ก็เป็นสภาพหมายเรานะฮะ จุดที่ผมนั่งอยู่ก็จะค่อนข้างทุลักทุเลหน่อยนี่ จุดที่นั่งอยู่ก็ประมาณนี้เลยครับ ต้องหาหินมาลองนะฮะ <laughs> นั่งยากนิดนึงฮะ ข้างหลังก็คืออยู่ต่ำฮะต้นไม้ไม่ได้เยอะครับแต่ว่า แสงจะหมดไวหน่อยฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเน้นจ้องทุ่นกันนะฮะนี่ครับ วันนี้ตกเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะ2ตะขอฮะ ตะขอไม่มีเอาตะขอเก่ามาใช้ตัวนึงนะ ไอ้นี่จินุเบอร์1ครับกับไอ้ตัวนี้น่าจะประมาณเบอร์6นะตัวเล็กเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างฮะกับเวลาน้อยนิดนะฮะ GT จะได้แต้มได้ตัวมากน้อยแค่ไหน ครับก็สำหรับเหยื่อที่ผมนำมาใช้ในวันนี้นะวันนี้ก็จะมาแปลกๆหน่อยนะนี่เหยื่อลุงเล็กครับผม ก็ขอขอบคุณน้าเอกธนวัฒน์ด้วยนะครับให้การสนับสนุนเหมือนเดิมนะฮะ เหยื่อใช้ดีใช้ไม่หมดนะฮะ ตกหมายเล็กๆแบบนี้นะใช้น้อยนะช่วงนี้นะเอกคงจะแปลกใจนะไม่ไปขอเหยื่อนะเอกสักทีนะฮะยังมีอยู่ครับนะเอกครับยังมีอยู่ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหมายใหญ่ๆ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ กับหมายเล็กๆแบบนี้ มาแล้วครับแต้มแรกครับผม นี่ครับผม ปลาหมอมายันนะฮะหมอมายันฮะได้เก็บอีกแล้วครับ มาแล้วครับ มาอีกหนึ่งแล้ว โอ้ปลาหมอฮะปลาหมอไทยฮะ โอ้เกี่ยวไส้เดือนไม่กินไส้เดือนนะฮะปลาหมอกินขนมปังนะฮะ นี่ให้ดูอีกที ผมมีไส้เดือนด้วยนะฮะแต่ว่าดูปลาหมอไม่กินไส้เดือนนะปลาหมอกินขนมปังเกี่ยวไส้เดือนอันนึงเกี่ยวขนมปังอันนึง ไปแล้วโอ้ไม่ทันนะโอ้ โหแรงไปหน่อย <laughs> แรงไปหน่อยแรงไปหน่อย ไปแล้วไปแล้วโอ้ยจุ๊บโอ้ อะไร ไปไหน อ้าว เมื่อกี้เส้นเมื่อกี้ไม่รู้ หลุดตรงปลายไหมนะไม่รู้กระเด็นไปไหนนะก็เลยขึ้นเส้นใหม่มาเลยนะ ขึ้นเส้นใหม่มาหมดเลย เสียเวลาไปเลยนะก็เลยใช้ตะขอเดียวเลยนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะใช้ขนมปังอย่างเดียวเลยนะ ไส้เดือนยังไม่เอาละเดี๋ยวถ้าไม่กินค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวลองขนมปังก่อนนะขนมปังกับเหยื่อลุงเล็กอย่างเดียวเลยนะ ไปแล้วกินแล้วโอ้ยไม่ทันนะ โมเดเมอร์นะ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว เห็นป่ะเหยื่อลุงเล็กเปล่าๆก็กินนะนี่มาหมอมายันอีกแล้วครับสีสวยเลยครับ ตัวนี้มาสีสวยเลยนะ นายหมอมายันเหมือนกันฮะตัวนี้ สุดยอดครับผมเหยื่อลุงเล็กครับผม มัวแต่เหม่อนะโอ้ไม่ได้ทันจังหวะไอ้นี่เลย ไม่ติดโอ้โหเสียดายมากเลยฮะ โอ้วิ่ง มาแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับแก้มช้ำที่ผมว่าครับนี่ไซส์สวยๆเลยฮะสวยอยู่ฮะสวยอยู่ไซส์นี้ได้กินอยู่นะฮะนี่ แก้มช้ำก็ประมาณนี้ฮะ2 นิ้ว ถ้าใหญ่สุดก็ประมาณ20 กว่าเซนนะฮะนี่ก็ล่อไป15 เซนแล้วนะฮะโอ้ไซส์สวยเลยครับไซส์สวยเลยครับ อยู่ โอ้ย มาอีกแล้วครับแก้มช้ำนี่โอ้ตัวนี้อ้วนกว่าเมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้ไซส์ดีกว่านะตัวนี้ไซส์ดีกว่าอ้วนกว่าสงสัยบินคู่กับตัวแม่แน่เลย นี่มาอีกแล้วครับผม โอ้ใหญ่กว่าเดิมอีกครับใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยฮะแก้มช้ำ ตัวนี้ก็ใหญ่นะฮะ ตัวนี้ก็ใหญ่ตัวนี้ก็ใหญ่ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่แก้มช้ำ3 ตัวแล้วโอ้โหมันท้องหรือเปล่าเนี่ยอ้วนๆแบบนี้ผมกลัวท้องจังเลย ไอเราก็ดูไม่เป็นนะฮะ ถ้าผมดูเป็นว่ามันท้องผมจะปล่อยนะผมดูไม่เป็น มาอีกแล้วครับ เอ้ยปลาหมอนะครับปลาหมอไทยฮะอ๋อเต็มปากนะฮะนี่ หมอเดียวเต็มปากครับผมหมอไทยครับหมอไทย ในจอมองเห็นนะแต่ที่ผมมองไม่เห็นแล้ว โอ้ยแล้วจะมองรู้เรื่องไหมเนี่ย มาแล้วครับนี่โอ้ยปลาอะไรขึ้นเมื่อกี้โอ้ลูกปลานิลนะฮะ นี่ลูกปลานิล แต่เดี๋ยวลูกปลานิลนี่ผมปล่อยนะตัวมันเล็กมาก รอให้มันโตก่อนนะ มีโอกาสโตได้น้อยก็ใหญ่กว่านี้แหละ ครับก็ สำหรับ ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะ มองไม่เห็นทุ่นแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานรวมกันฮะแต่วันนี้นะ ผมคิดว่าผมจะเอาแต่ปลาหมอมายันกลับอย่างเดียวเลยนะ ปลาแก้มช้ำกับปลาหมอไทยนี่ผมจะปล่อยไปนะครับก็ ไอปลาแก้มช้ำเนี่ยผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมก็ดูไม่เป็นนะปลาไข่ปลาไม่ไข่นะฮะแต่ผมดูท้องมันเป่งๆ ก็กลัวว่าจะเป็นปลาไข่นะก็เลย ปล่อยให้มันไปออกลูกออกหลานก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเรามาตกใหม่ก็ได้นะเพราะว่าจริงวันนี้ตั้งใจจะมาตกปลาหมอมายันอย่างเดียวนะแต่มันได้ปลาอย่างอื่นด้วยก็เก็บเป็นแต้ม ให้นาๆได้รับชมก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันฮะว่าเป็นไงบ้าง กับเวลาชั่วโมงกว่าๆนะฮะก็ไม่เยอะหรอกครับมีกี่แต้มเลย นะฮะ มีอยู่ แก้มทางโอ้ย อ๋อมีลอดรูไปมั่งแล้วนะผมลืมไปดิที่ว่าปลาลอดรูไปเมื่อ EP ก่อนหน้านะนี่ฮะกำลังลอดรูอยู่เลยฮะ ปลาหมอมายันตัวเล็กลอดรูไปแล้วนะฮะก็เหลือแต่ปลาแก้มช้ำ3ตัวนะฮะแล้วก็ปลาหมอ ไทย2ตัวนี่ก็กำลังลอดรูออกอีกแล้วนะฮะลืมไปว่ากระชังรั่วอยู่นะฮะ เท่ากับวันนี้ได้เอาแต่หลุดแล้วนะจะปล่อยเลย เท่ากับว่าวันนี้เราได้แต่ปลาหมอมายันกลับบ้านตัวเดียวนะไอตัวเล็กหลุดไปแล้ว ส่วนหมอไทยนี่ก็ ปล่อยนะครับ กลายเป็นว่าเหลือปลาหมอมายันตัวเดียวเลยนะ ก็ ปล่อยนะ ปล่อย ไอตัวนี้ไม่น่าท้อง แต่ก็ปล่อยนะ แต่ตัวเนี้ย ตัวนี้ดูเหมือนจะท้องนะฮะดูเหมือนจะท้องแต่ผมดูไม่เป็นหรอกแต่คิดว่ามันดูท้องมันอวบๆนะฮะก็เลยปล่อย นี่ตัวนะแต่ตัวนี้ไม่น่าคล้องหรอก น่าจะเป็น2ตัวแรกมากกว่า เท่ากับเหลือปลาหมอมายันตัวเดียวนะนี่ ก็เดี๋ยวจะเอากลับไปนะ <laughs> ตัวเดียวตัวเดียวโอเคครับถ้าชอบใจคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยฮะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้ว EP หน้าผมจะไปหมายไหนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วมืด